พอดีเมื่อวานได้ทำเรื่องเกี่ยวกับปลาสวายไป และได้เห็นข้อมูลของสวายชนิดหนึ่งที่จะวางไข่ที่ต้นน้ำของแม่น้ำโขง แล้วจะออกไปเติบโตในทะเล มันทำให้คิดว่ามีปลาสวายแบบนี้อยู่จริงๆหรือ ก็เลยลองไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมมา แต่น่าเสียดายที่เรื่องราวเกี่ยวกับปลาชนิดนี้มีน้อยมากๆ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็พยายามรวบรวมเอาไว้ในเรื่องนี้ เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักกับปลาสวายลึกลับชนิดนี้ และคงต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าเรื่องนี้รูปมันค่อนข้างจะน้อยนะครับ เพราะปลานั้นหายากรูปน้อย แถมหลายรูปก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่อีกต่างหาก ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ ปลาสวายหายากที่อาศัยอยู่ระหว่างทะเลและต้นแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงเป็นหนึ่งในแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในโลก เริ่มต้นจากบริเวณที่ราบสูงทิเบตในประเทศจีน ผ่านไทยและออกสู่ทะเลที่เวียดนาม เป็นแม่น้ำที่มีความหลากหลายของสายพันธุ์ปลาเป็นอันดับ2รองลงมาจากแม่น้ำแอเมซอน ในบรรดาปลาที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงอย่างน้อย 1,100 ชนิด มีปลาที่อพยพระหว่างน้ำจืดและน้ำทะเลเพื่อการสืบพันธุ์อยู่เพียง 61 ชนิด นี่แสดงให้เห็นว่าปลาที่มีวงจรชีวิตแบบนี้นั้นหายากแค่ไหน หนึ่งในปลาที่หายากนี้ก็คือปลายาวหรือปลาซวยหางเหลือง มันเป็นปลาที่อยู่ในวงของปลาสวาย ซึ่งโดยปกติแล้ว มีปลาหลายชนิดที่อยู่ในวงนี้ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและนิเวศวิทยาในลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างอย่างมาก และปลายาวเองก็ถือเป็นปลาเนื้อดีที่มีราคาแพงที่สุดในปลาวงนี้ด้วย โดยราคาขายในเวียดนามจะอยู่ที่ประมาณ 4-6 แสนดองต่อกิโลกรัม หรือประมาณ 600-900 บาทไทยต่อกิโลกรัม เรียกว่าแพงกว่าปลาบึกแบบไม่เห็นฝุ่นเลย ซึ่งเป็นราคาขายแบบทั้งตัว ด้วยราคาที่ดีขนาดนี้ มันจึงตกเป็นเป้าหมายหลักในการจับปลาของชาวประมงที่อยู่ตามลุ่มแม่น้ำโขงตั้งแต่ประเทศลาว กัมพูชา เวียดนาม ในขณะที่ประเทศไทย ถือว่าพบปลาชนิดนี้ได้น้อยกว่า และเพราะการจับที่มากเกินไปประกอบกับเขื่อนที่สร้างมากขึ้น มลพิษทางน้ำเพิ่ม จึงทำให้ปลาชนิดนี้รวมทั้งพี่น้องของมันอย่างปลาบึกต้องมีประชากรลดลงเป็นอย่างมาก สุดท้ายปลายาวจึงอยู่ในสถานะไม่มั่นคง อีกนิดอาจจะถูกย้ายไปอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ เรารู้อะไรเกี่ยวกับปลาชนิดนี้บ้าง สำหรับข้อมูลของปลาชนิดนี้ตั้งแต่ต้นกำเนิดไปจนถึงวงจรชีวิต ถือว่ายังไม่ได้รับการศึกษามากนัก เนื่องจากมันเป็นปลาที่หายาก ติดตามได้ยาก และยังแปลกประหลาด เท่าที่ทราบคือ พวกมันจะเติบโตอยู่แถวปากแม่น้ำและพื้นที่ชายฝั่งของสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง ประเทศเวียดนาม และยังเคยมีการตกได้ในทะเลนอกชายฝั่งอีกด้วย เมื่อปลาโตขึ้นจนพร้อมที่จะผสมพันธุ์ พวกมันจะเริ่มอพยพไปยังพื้นที่น้ำจืดบริเวณต้นน้ำของแม่น้ำโขงเพื่อวางไข่ แต่ข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างจำกัด คาดว่าเป้าหมายของการอพยพไปวางไข่จะอยู่ที่บริเวณน้ำตกคลองพระเพงจนถึงชายแดนไทยลาว ห่างจากทะเลอย่างน้อย 720 กิโลเมตร และจากการศึกษาล่าสุดพบว่าปลาชนิดนี้สามารถเดินทางได้ลึกเข้าไปในต้นน้ำถึง 1,400 กิโลเมตร สำหรับฤดูวางไข่ของปลายาวอาจจะอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน หลักฐานคือมีการพบปลายาวที่โตเต็มวัยว่ายเข้ามาที่น้ำตกคอนพะเพ็งในประเทศลาว ส่วนสาเหตุที่มีฤดูวางไข่ที่ยาวนานเช่นนี้ น่าจะเกิดจากการอพยพของปลาหลายกลุ่มในช่วงเวลาที่ต่างกัน และนี่คือเรื่องราวที่เราพอจะรู้ในตอนนี้สำหรับปลายาวหรือปลาซวยหางเหลือง ตามที่หนังสือปลาน้ำจืดไทยได้เขียนเอาไว้ว่า มันเป็นปลาที่ยาวประมาณ 120 เซนติเมตร โดยตัวใหญ่ที่สุดที่เคยมีการบันทึกไว้ใน Fishing World Record คือ 120 เซนติเมตร และหนัก 21 กิโลกรัม ถูกตกได้ในประเทศเวียดนาม ปลาชนิดนี้มีลำตัวเพรียวยาว หางเป็นแผ่นใหญ่เว้าคล้ายจันเสี้ยวสีเหลืองอ่อนๆ ความจริงรูปร่างหน้าตาทางกายภาพของปลาชนิดนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกับปลาสวายที่พบตามท่าน้ำวัด แต่มันจะมีวงจรชีวิตคล้ายกับปลาแซลมอน คืออาศัยอยู่ในทะเลและกลับมาวางไข่ที่ต้นน้ำ สรุปกันซะหน่อยสำหรับปลายาวหรือปลาซวยหางเหลืองถือเป็นปลาที่แปลกและหายาก และในไทยเองผมเองก็ไม่แน่ใจว่าหายากจริงหรือไม่ เพราะเท่าที่ค้นดูก็มีคลิปที่จับปลาชนิดนี้ได้ แต่ผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นชนิดเดียวกันหรือไม่ เพราะยังไงซะมันก็มีหน้าตาคล้ายกับปลาสวาย และบางทีมันก็มีชื่อท้องถิ่นอีก ส่วนเรื่องปลายาวซึ่งเป็นปลาอพยพที่ต้องเดินทางไกล ดูทรงแล้วคงจะเดือดร้อนไม่แพ้กับปลาบึกแน่ นั่นเพราะเส้นทางส่วนใหญ่จะถูกปิดกั้นด้วยเขื่อน และแม้เขื่อนหลายแห่งจะมีบันไดปลาโจร แต่ปลาตัวใหญ่ไม่สามารถใช้สิ่งนี้ได้ ด้วยเหตุนี้สถานะของปลายาวในธรรมชาติ น่าจะต้องนับถอยหลังกันแล้ว และยิ่งเป็นปลาที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก โอกาสที่จะได้รับการอนุรักษ์ก็ยิ่งน้อยลง ก็ได้แต่หวังว่ามันจะรอดปลอดภัยและมีประชากรเพิ่มขึ้นในอนาคต เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องปลาสวายลึกลับ วางไข่ที่ต้นแม่น้ำโขงเติบโตในทะเล สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ และหากใครต้องการดูเรื่องราวของปลาน้ำจืดไทย 37 ชนิดที่หายากมากแล้ว ก็สามารถกดดูได้ตรงนี้เลยนะครับ